กราบสวัสดีสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมคนเดิมครับ Twin bey นะครับก็วันนี้ก็จะมาทำเรื่องเกี่ยวกับ beyblade โปรไฟล์กันอีกแล้วนะครับซึ่งเบที่เราจะมานำเสนอกันในวันนี้ก็คือ valkyrie ครับ valkyrie เนี่ยเป็น beyblade สายโจมตีนะครับ ซึ่งจะชนะสาย stamina แต่จะแพ้ทางสาย defense ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากนะครับซึ่งผู้ใช้ valkyrie นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมดสองคนด้วยกันนะครับคนแรกก็ที่เรารู้จักกันเลยก็คืออาโออิวารุโตะครับอาโออิวารุโตะเนี่ยเป็นเด็กหนุ่มผู้มีไฟเลือดร้อนนะครับเขามีความฝันที่อยากเป็น Blader Champion นะครับซึ่งในที่สุดเขาก็ได้เป็นจริงๆแล้วด้วยนะครับ ต่อมาคนที่สองนะครับ ราชานะครับราชาเนี่ยเขาเป็นคนที่ ชื่นชอบในเบ valkyrie เป็นอย่างมากนะครับ เขาบอกว่าเบ valkyrie เนี่ยคือ beyblade ที่สุดยอดที่สุดแล้วเขาเลยทำการสร้างเบ valkyrie ขึ้นมาใช้เป็นของตัวเองนะครับอืม ซึ่ง valkyrie นะครับ มีอยู่ทั้งหมดประมาณแปดร่างถ้าตกหล่นไปก็ขอขออภัยนะครับมาเรามาเริ่มร่างแรกกันเลยนะครับร่างแรกเนี่ยมีชื่อว่า valkyrie ครับ valkyrie เฉยๆนะครับไม่มี อ่าชื่ออะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นร่างแรกที่ปรากฏตัวในมังงะเฉยๆนะครับ ซึ่งร่างนี้ผมบอกเลยว่าผมจะไม่พูดถึง combo นะครับเพราะว่ามันคงไม่มีใครไปซื้อมันเล่นแน่นอนนะครับซึ่งผ่านไปเลยนะครับ สบายๆนะครับต่อมาร่างที่สองนะครับ อ่า victory valkyrie นะครับ victory valkyrie เนี่ยก็ เป็นร่างที่ปรากฏตัวในอนิเมะนะครับตอนที่หนึ่งเลยนะครับ ซึ่งผมจะบอก combo ให้นะครับแต่ว่าจะไม่บอกให้โมนะครับเพราะว่ามันคงไม่มีใครเล่นแล้วนะครับซึ่ง combo ของ victory valkyrie ที่ให้มานะครับ ก็คือ Disc เนี่ยจะเป็น Boost Disc นะครับส่วน Driver เนี่ยจะเป็น Variable ครับซึ่งผมบอกเลยว่า Variable คือ Driver เก่าที่ค่อนข้างจะทรงพลังมากเมื่อมัน awake แล้วนะครับมันจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับจะให้วิ่งได้เร็วและมีสมดุลที่ค่อนข้างดีนะครับ ต่อมาครับร่างที่สามนะครับ God God valkyrie ครับ God valkyrie เนี่ย เป็นเอ่อ valkyrie ของภาค God นะครับซึ่ง ปรากฏตัวในภาค God นั่นแหละอืมซึ่ง combo ของเอ่อ God valkyrie เนี่ย Disc เนี่ยจะเป็นเหล็กหกนะครับกับ flame อะไรไม่รู้ผมจำชื่อไม่ได้ส่วน driver เนี่ยจะเป็นตอนแรกนะจะเป็น reboot นะครับซึ่งเป็น driver ที่ค่อนข้างที่จะไม่โอเคมากในตอนแรกๆนะครับแต่ก็ยังพอใช้ได้แต่ว่าภายหลังก็มี อ่า driver ใหม่มาเสริมนะครับ ซึ่งเป็น driver คู่บารมีของ valkyrie เกือบทุกร่างกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่งก็คืออ่า Ultimate Reboot ครับ Ultimate Reboot เนี่ยเป็น driver ที่ผมบอกเลยนะว่าค่อนข้างจะดีมาก เมื่อใช้กับสายโจมตีเกือบทุกตัวนะครับ ลองไปแนะนำว่าใช้กันได้นะครับ ผมรู้สึกว่าโอเคมากๆเลย แล้วเป็น driver ที่บอกว่าคนที่ได้ valkyrie ต้องใช้ต้องมีอันนี้ประมาณเบอร์หนึ่งไม่ก็เบอร์สองนะอ่ะซึ่งร่างนี้จะมีกิมมิคก็คือเมื่อโจมตีแล้วสามารถกระเด้งได้นะครับ กระเด้งนี่คือมันจะนี่มันสามารถดีดได้ดีดศัตรูได้นะครับ อืมครับต่อมาครับร่างที่อ่าเดี๋ยวนะร่างที่สี่นะครับ ร่างที่สี่ของ valkyrie มีชื่อว่า winning valkyrie นะครับ winning valkyrie เนี่ยปรากฏตัวในภาคโชแซนนะครับ ซึ่งบอกเลยเลยว่าเป็น valkyrie ที่บอกว่าค่อนข้างที่จะทรงพลังมากเลยทีเดียวเชียวนะครับ ซึ่ง combo ที่ให้มานะครับจะเป็นอ่าเหล็กสิบสองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นเหล็กที่เบามาก แนะนำให้เปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับ รู้สึกว่าไปใช้เหล็กอื่นที่ค่อนข้างมีน้ำหนักมากกว่านี้อย่างเช่น ประมาณสักเหล็กไม่เอาเหล็กสิบนะไม่เอาเหล็กสิบเด็ดขาด ประมาณสักเหล็กเอ่อเหล็กเจ็ดก็น่าจะโอเคหรือเปล่า หรือจะใช้เหล็กหกเหมือนกับ God Valkyrie ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ ส่วน driver เนี่ยเป็นอะตอมเอ้ยไม่ใช่ Atomic เป็นอ่า Volcanic นะครับ ซึ่งเป็น driver สายโจมตีที่บอกเลยว่าค่อนข้างจะโคตรทรงพลังโคตรโคตรพ่อโคตรแม่ทรงพลัง คือสามารถเพิ่มแรงหมุนได้อย่างสุดเหวี่ยง เพิ่มความเร็วในการวิ่งได้อย่างสุดยอดนะครับ แต่ข้อเสียก็คือจะทำให้แรงในการหมุนนั้นหายไปอย่างรวดเร็วเป็นอย่างมากนะครับ ซึ่งเขาบอกได้เลยว่า Volcanic เนี่ยอาจจะเหมาะกับการใช้นะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะเปลี่ยนดีกว่านะครับ เพราะว่า Volcanic เนี่ยมันข้อเสียออกมาเลยนะ มันไม่สามารถใช้กับเบที่มีขนาดเล็กได้นะครับ ส่วนมากเขาจะใช้ Volcanic กับเบที่มีหน้าปัดเบของเบนั้นขนาดใหญ่นะครับ อืม ซึ่งผมคิดว่าลองเปลี่ยน driver เป็นอย่างอื่นก็ไม่น่าเสียหายนะครับ เช่น Extreme อะไรเงี้ย อาจจะลองดูก็ได้หรือใช้ Ultimate Reboot ก็ได้นะครับ ซึ่งเป็น driver คู่บารมีเนี่ยก็ลองดูนะครับ อืม ต่อมาครับ ร่างที่ที่เท่าไหร่แล้ววะ <laughs> เดี๋ยวนะ อ๋อ ร่างที่ห้าของ valkyrie นะครับ มีชื่อว่า อ่า โชเซสึอ่าเบนะครับ chouzetsu valkyrie นะครับ ซึ่งเป็น valkyrie ที่ปรากฏตัวในร่างของภาคโชแซนะครับ ซึ่งร่างนี้จะมีกิมมิคก็คือสามารถมีการกัน burst ก็คือ Chouzetsu Wing ออกมาได้นะครับ อืม ซึ่งสามารถกัน burst ได้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกิมมิคที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียว ส่วน disc ที่ให้มาเนี่ยผมบอกแล้วค่อนข้างจะโอเคมาก disc มีชื่อว่าเซไนนะครับเซไนเนี่ยเป็น disc ที่ค่อนข้างจะมีน้ำหนักก็โอเค แล้วก็มี frame ไม่ใช่มี frame หรอกมันติดมาพร้อม disc เลยซึ่งก็ถือว่าโอเคมาก ส่วน driver เนี่ยอาจจะไม่โอเคนะครับ ก็ที่ให้มาเป็น Revolution นะครับ ซึ่ง Revolution อันเนี้ยผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าควรเปลี่ยนอาจจะเป็น Ultimate Reboot Driver คู่บารมีของ valkyrie หรือว่าอาจจะเป็น Destroy แต่ Destroy อาจจะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่า Destroy นั้นเหมาะกับการใช้กับ Longinus มากกว่านะครับ ซึ่งอ่า Destroy เนี่ยจะเป็น Driver คู่บารมีของ Longinus อีกตัวเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยทำแยกกันค่อยว่ากันนะครับ ต่อมาร่างที่หกครับ เออร่างนี้ไม่อยากพูดถึง แต่มันก็ต้องพูดถึงนะเนาะเพราะว่ามันมันเป็น valkyrie มันก็ต้องพูดนะครับ ร่างนี้มีชื่อว่า <laughs> ไม่อยากพูดถึงมันเลยอ่ะ slash valkyrie นะครับ slash valkyrie เนี่ยเป็นอ่า beyblade ของ valkyrie ที่ปรากฏตัวในภาค จี ที นะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่ามันไม่ควรเรียกตัวเองว่า valkyrie เว้ยพูดพูดตามตรงเลยคือแบบมันมันไม่ควรเรียกตัวเองว่า valkyrie สิ่งคือ disc ที่มันให้มานะครับ เป็น disc บิดนะครับ ซึ่ง disc บิดเนี่ยเป็น disc ที่บอกเลยว่าไม่น่าใช้อย่างรุนแรง ไม่น่าใช้มากๆนะครับ เบาแถม อ่ะมันเบากว่าเหล็กสิบสองแต่เหล็กสิบสองมันมันยังมีประโยชน์ไงเข้าใจปะแต่ว่ายังพอมีประโยชน์ไงแต่ว่าไอ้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 หาเนี่ยคือแบบมันเอามาทำไมคือมันเอามาก็ไม่มีประโยชน์เว้ยแล้วเออ driver ที่ให้มาเนี่ยก็ไม่ค่อยดีนะครับ driver มีชื่อว่า power นะครับ power driver เนี่ยเป็น driver ที่มีกิมมิคที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากในการ์ตูนนายหาคือในการ์ตูนนั้นคือถ้าถ้าตูดข้างล่างของ driver นั้นยุบลงไปนะครับ มันจะทำให้ตัวเบนั้นไม่สามารถขยับในการ burst ได้ ซึ่งถือว่าเป็นการล็อกการ burst นั่นเองนะครับ นั่นในการ์ตูนนะครับ ซึ่งในชีวิตจริงนั้นแม่งทำไม่ได้หรอก กูบอกเลย คือทำไม่ได้แน่นอน คือมันไม่มีเบตัวไหนหรอกวิ่งมาแล้วมันชนชนนะ ชนปุ๊บใช่ป่ะ มันกดกดไม่เหมือน คือมึงจะเอาอันคิลิสใช่ไหมอันคิลิสวิ่งมาปุ๊บกดอ่า slash valkyrie แล้วมันจะให้เบล็อก คือมันไม่มี อันนั้นมันแอนิเมะไอ้ห่ามันทำจริงไม่ได้ ซึ่งแบบซึ่ง driver เนี้ยคือแบบไม่ค่อยมีใครใช้จริงนะ power driver เนี่ย ซึ่งแล้ว valkyrie ร่างเนี้ยคือ valkyrie ร่างที่คนด่าเยอะคือแบบไอ้ห่านี่มันร่างเหี้ยอะไรเนี่ย มึงเอาอะไรมาให้กูเนี่ย คืออารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งแม่งโคตรกระจอกจริงๆอ่ะ คือแบบ คือตีก็ไม่แรงนะครับ เมื่อเทียบกับร่างอื่นเนี่ยคือร่างเนี้ยโคตรตีไม่แรงแถมเปราะด้วย โคตรพ่อโคตรแม่เปราะ อัดประมาณสองทีแม่งก็ burst แล้ว ทั้งที่ร่างอื่นก่อนหน้านี้ประมาณสักสามสี่ก็โอเคแล้ว แต่นี่มันประมาณสองอะซึ่งแบบโอ้โห คือถ้ามึงไม่ใส่ dash คือแบบมึงไปแน่นอนอะซึ่ง driver ที่ผมจะแนะนำนะครับ ซึ่งเออแนะนำก็ได้ ไม่ผมแนะนำนะครับอ่ะก็เป็นบารมีอันเดิมก็คือ Ultimate Reboot หรือว่าจะเป็น Volcanic ก็ได้ ซึ่งแต่ผมแนะนำเลยนะ ถ้ามึงจะถ้าจะเล่นร่างนี้จริงๆนะ อย่าเล่นเลย แม่งไม่เก่งเลยสักนิดเดียวนะครับ ต่อมานะครับ ร่างต่อไปนะครับ ผมบอกเลยว่าร่างนี้คือที่สุดนะครับ คือ the best the top of Valkyrie all form เลยก็ว่าได้ เป็น beyblade ร่างของ valkyrie ที่บอกเลยว่าทรงพลังเท่ มีทุกอย่างครบเครื่องใน beyblade ตัวนี้นะครับโหยิ่งใหญ่อลังการมากเลยฮะซึ่งเออ beyblade ตัวนี้มีชื่อว่า brave valkyrie ครับ brave valkyrie เนี่ยเป็น beyblade ที่ปรากฏตัวในภาค <coughs> ขออภัยนะครับ ปรากฏตัวในภาคเอ่อ beyblade burst sparking นะครับ ผมบอกได้เลยว่า beyblade ตัวนี้ทุกคนเนี่ย ที่เล่น beyblade นะครับ ยอมยกตัวนี้บอกเลยว่าเป็นเบของ valkyrie ที่บอกเลยว่าโคตรพ่อโคตรแม่เก่งนะครับ คือเก่งระดับที่ว่า คือแบบอารมณ์แบบว่าคือมึงเจอสมมุติไปงานแข่งจะป่ะผมวิ่งไปปุ๊บผมไปเจอคนเนี้ย แล้วผมไม่มีเบ brave valkyrie เนี่ยคือแบบผมแทบจะกราบเขาเลยครับแบบ คือแบบประมาณนั้นเลยนะ แล้วคนสงสัยตอนนี้แบบเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอวะอ่ะเรามาดู combo กันของมันกันนะครับ combo ของมันเนี่ยที่มันให้มานะครับ เป็น disc สองเอ้ยไม่ใช่ disc เป็น แซด ซี สอง เอ นะครับ ไม่ใช่ฐานนะ คือมันเป็น disc ที่มันจะ disc อะไรวะ เป็น แซด ซี ที่บอกเลยว่าเป็น แซด ซี ที่เกิดมาเพื่อคู่กับ valkyrie ตัวนี้จริงๆนะครับ แซด ซี อันนี้นะครับเป็นยานะครับ ซึ่งเมื่อใส่กับ valkyrie ร่าง Brave เข้าไปนะครับ จะทำให้ valkyrie ตัวนั้นอะหรือว่า brave valkyrie ของเราเนี่ย มีจุดโจมตีเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สาม ช่องได้นะครับ คือคือจุดโจมตีของ valkyrie มี สาม จุดใช่ไหมเมื่อใส่มาเข้าไปเนี่ย มันจะกลายเป็นเหมือน มันจะซ้อนทับเรียบไปกับจุดโจมตีของ brave valkyrie นะครับ ซึ่งยางนี่คือ ถ้ายางเนี่ยคือถ้าคนเล่น beyblade ถ้าเป็นยางแข็งๆนี่ผมบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะโอเคมาก เมื่อโจมตีปุ๊บมันจะดีดได้ด้วย ซึ่งถือว่าแรงมาก แล้ว brave valkyrie นะครับ ตรง layer ของมันข้างบนนะครับเป็นยางนะครับ ซึ่งหมายความว่ามันจะเพิ่มการโจมตีได้อีกประมาณ สอง เท่านะครับ แค่นี้คุณฟังคุณก็บอกเลยว่าคือมันก็โหดแล้วเว้ย ส่วน driver ที่มันให้มานะครับ Revolution Revolution เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าความเก่งของ แซด ซี กับตัว layer ก็ถามว่ากบได้ก็สามารถกบความกระจอกของ Revolution Driver ได้ด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าคุณซื้อมาเนี่ยคุณคุณไม่ต้องโมก็ได้นะ แต่ถ้าคุณอยากโมเนี่ยผมแนะนำสอง driver ที่ค่อนข้างจะโคตรเก่งมหาปลัยเลย ถ้าใช้ตัวนี้นะครับหนึ่งครับ driver คู่บารมีของ valkyrie ทุกร่างนะครับ Ultimate Reboot เนี่ยผมบอกเลยนะว่าก็โอเคในระดับหนึ่ง แต่ถ้าคุณอยากสายปิดเกมเร็วนะครับ ก็แนะนำวันนี้เลยครับ Volcanic ครับ Volcanic เนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันเพิ่มแรงหมุนได้ค่อนข้างดีนะครับ และเพิ่มแรงการโจมตีได้อย่างสุดกำลังนะครับ แต่ข้อเสียคือการที่เบจะหยุดหมุนเร็วนะครับ ซึ่งแล้วผมก็บอกในของ Winning Valkyrie แล้วใช่ไหมว่า Volcanic เนี่ยจะเหมาะกับการใช้กับเบที่มีหน้าปัดของ layer ขนาดใหญ่ ซึ่ง beyblade ตัวนี้เข้าล็อกนั้นครับ ซึ่งบอกเลยว่าถ้าใส่คือโคตรแรงนะครับ วิ่งเร็ว แรงโจมตีหนักนะครับ คือโดนทีเดียวก็แทบจะ burst ได้เลยทีเดียวเชียว คือร่างเนี้ยคือบอกได้เลยว่า คือคุณแทบแบบถ้าเจอคือมึงแทบจะวิ่งเข้าไปกราบเลยแหละ คือแบบ มันโคตรเก่งอะแม่งคือที่สุดแล้วอะของ valkyrie นะครับ ต่อมานะครับร่างที่ แปดนะครับ ซึ่งปรากฏตัวในภาคของ Dynamite Battle นะครับ ซึ่งเป็นร่างล่าสุดของ valkyrie นะครับอืม ซึ่ง ร่างนี้มีชื่อว่า savior valkyrie นะครับ savior valkyrie เนี่ยเป็น beyblade ที่ตอนที่ผมหาข้อมูลนั้นผมแทบร้องไห้เลย คนสงสัยเฮ้ยมันเก่งใช่ไหมพี่ ไม่ใช่ครับ คือมันไม่มีความเก่งเหี้ยอะไรเท่า คือมันไม่มีความเก่งเท่า brave valkyrie เท่ารัศมีของ brave valkyrie สักนิดอะ คือแบบ คือ beyblade ตัวนี้นะเว้ย คือมันให้มาก็ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ก็แต่ driver มันอะไม่โอเคอย่างแรงมากนะ driver ของมันนะครับ มีกิมมิคก็คือการที่เมื่อวิ่งไปบนสนามมากๆนะครับ มันจะดีดขึ้นมาเหมือนตัวเบกระโดดได้นะครับ ซึ่งก็ผมก็ยังอยากรู้ว่ามันทำมาเพื่ออะไรนะครับ ซึ่งกระโดดไปคือมึงได้อะไรดีกว่านะ คือคือมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย คือกระโดดปุ๊บ คือมันไม่มีอะไรเลยเว้ย โดดไปก็ไม่ได้มีอะไรปุ๊บ แล้ว เบนะครับ เบามากนะครับ ไม่มีเหล็กนะครับ เหล็กน้อยมาก ซึ่งเวลาปะทะกันจริงๆ คือถ้าน้ำหนักไม่ได้คือ มึงเตรียมตัวตายได้เลยอะ แล้วโคตรเปราะนะครับ เปราะมากๆนะครับ เปราะจนถึงขั้นที่ว่ามึงไปอยู่กับ Slash ได้เลยอะ slash valkyrie อะคือ โอ้โห มันทำอะไรของมันวะ คือแบบมันคือมันโคตรกระจอกเลยอะคือเอาจริงป่ะ คือแบบ เหี้ยมึงมึงคิดอะไรของมึงวะแบบ แล้วก็คือตัวนี้คือโมไม่ได้เว้ยตอนนี้คือยังโมไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันยังไม่มี driver อะไรที่ แล้วถ้าถ้าน้องๆนะครับกำลังจะถามบอกว่าเอาแล้วเอาเราเอา driver อันเก่าๆหรือว่า disc อันเก่าๆเนี่ยมาใส่ได้ไหมครับพี่ผมบอกเลยว่ามันใส่ได้ครับ แต่ว่า ผมบอกเลยว่ายังไม่เหมาะนะครับผมผมลองไปหาข้อมูลหาคนที่โมแล้วผมรู้สึกว่ามันก็ไม่เหมาะอยู่ดีนะครับ ก็ต้องรอดูต่อไปว่าทาการาโทมี่เขาจะเอา ตัวอะไรมา support นะครับ เป็น disc หรือ driver อะไรมา support อ่าแล้วผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งครับกิมมิคของภาค Dynamite Battle นะครับ เกือบทุกตัวนะครับ จะมีการปรับโหมดนะครับ เป็นโหมด low กับโหมด high นะครับ ซึ่งโหมด low เนี่ยคือก็ของ Savior Valkyrie เนี่ยว่ากากนะ โหมด high แม่งกระจอกกว่า คือถ้ามันปรับใช่ป่ะ คือแบบเหมือนอะไรสักอย่างแล้วแล้วหมุนแล้วโดนชนปุ้ง คือมันแตกง่ายกว่า low mode อีกเว้ย ซึ่งผมจะถามแบบคือมึงเอามาทำไมวะไอ้ร่างเนี้ย คือมันไม่ได้เก่งอะไรเลยเว้ย โอ้โหแบบ เสียดายว่ะ แม่งเทียบรัศมีเท่ากับ brave valkyrie สุดโหดของผมไม่ได้เลยครับไอ้น้องๆ ส่วน อ่าส่วนต่อมานะครับอีกสองตัวนะครับ เป็นของราชานะครับ ซึ่งราชาเนี่ยเขาจะใช้เบนะครับที่เหมือนกับ valkyrie เกือบทุกร่างนะครับ ซึ่งซึ่งมันไม่ทุกร่างหรอก ซึ่งในเรื่องมันปรากฏแค่ประมาณสองร่างนะครับ ซึ่งตัวแรกก็คือ brave valkyrie นั่นแหละครับ แต่ว่า brave valkyrie ของเขาเนี่ยจะเป็นอ่า brave valkyrie สีแดงนะครับ ซึ่งเอ่อ combo อะไรจะเหมือนกับของ brave valkyrie ของวารุโตะเลยนะครับ อืม ส่วนอีกร่างหนึ่งก็ savior valkyrie ครับ คือ combo เหมือนกันเป๊ะๆเลย แต่แค่ไปเปลี่ยนเป็นสีแดงเฉยๆนะครับ ก็ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเอ่อ valkyrie นะ ก็จบแล้วนะครับสำหรับพูดใหม่ดีกว่า เออ ก็จบแล้ว แอบพูดใหม่ดีกว่า <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ คลิป beyblade กันในวันนี้นะครับ ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ
ใครอยากดูเบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ